รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันนี้ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสอง นาฬิกา ที่สถานีตำรวจภูธรคูคต จังหวัดปทุมธานี พันตำรวจโทประสิทธิ์บุญสมจิต รองผู้กำกับการป้องกันและปราบปราม สถานีตำรวจภูธรคูคต เป็นตัวแทน พันตำรวจเอกวิษณุรักษ์ พรหมเนตร ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคูคต รับมอบน้ำดื่มจำนวน ห้าสิบ แพ็ค และเจลแอลกอฮอล์จากสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทย นำโดยคุณสุริยันสมานสวน รองนายกสมาคม และผู้อำนวยการสำนักข่าวไทย เอส พี เอส News คุณชยิสรากร หมวดงาม รองนายกสมาคม คุณสงกรานต์สมานสวน รองนายกสมาคม คุณสุเทพรอดชีวะ รองนายกสมาคม นายธนาดุลมะลิใหม่ รองนายกสมาคม คุณคริส พรเพชรรัตน์ รองนายกสมาคม และผู้อำนวยการสำนักข่าวเจาะเกราะนิวส์ พร้อมด้วยคุณเจริญศักดิ์ จิรธัญวรพัฒน์ นายกสมาคม ผู้สื่อข่าวและช่างภาพประเทศไทย และบรรณาธิการใหญ่ หนังสือพิมพ์ อินทรีข่าว โดยคุณสุริยันสมานสวน รองนายกสมาคม ได้กล่าวว่า วันนี้ทางสมาคม พร้อมคณะได้นำน้ำดื่มจำนวน ห้าสิบ แพ็ค มามอบให้ทางสถานีตำรวจภูธรคูคต เพื่อแจกจ่ายให้เจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายต่างๆ และไว้ใช้บริการแก่ประชาชน ซึ่งตนเองเป็นตัวแทนของสมาคมผู้สื่อข่าว ขอเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ปฏิบัติงานเพื่อประชาชนอย่างเต็มที่เต็มความสามารถในช่วงโควิด สิบเก้า นี้
สวัสดีครับ ผมสุริยันสมานสวนรองนายกสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทย วันนี้ได้นำน้ำดื่มแล้วก็เจลล้างมือมาแจกที่สภ.คูคต
น้ำดื่มห้าสิบแพ็ค
น้ำดื่มห้าสิบแพ็คแล้วก็เจลสิบขวด
เจลสิบขวด
เอ่อคือช่วงนี้ช่วงโควิด เรามาบริจาคให้ตามโรงพัก ที่สถานที่ราชการที่ประชาชนมา มาติดต่องานราชการ
ด้านพันตำรวจโทประสิทธิ์บุญสมจิต รองผู้กำกับการป้องกันและปราบปราม สถานีตำรวจภูธรคูคต ได้กล่าวขอบคุณทีมงานทั้งสองสมาคม ที่ได้มีน้ำใจมามอบสิ่งของต่างๆให้ตำรวจสถานีตำรวจภูธรคูคต จะนำน้ำดื่มไปแจกจ่ายให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายต่างๆ รวมถึงตู้น้ำที่ให้ประชาชนเวลามาใช้บริการที่สถานีตำรวจภูธรคูคตด้วย
ขอขอบคุณสมาคมผู้สื่อข่าว
และสื่อมวลชนและ
และสื่อมวลชนเพื่อสังคม
ประเทศไทย
ประเทศไทยนะครับ ที่มีความกรุณามอบเอ่อเจลแอลกอฮอล์แล้วก็น้ำดื่ม มาเพื่อให้เป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ของสภ.คูคตครับ ขอบพระคุณมากครับ
ต่อมาเวลา สิบสี่นาฬิกาทั้งหมดเดี๋ยวร่วมเดินทางไปยังสถานีตำรวจนครบาลสายไหมเพื่อนำน้ำดื่มอีกจำนวน ห้าสิบ แพ็คและเจลแอลกอฮอล์โดยมีคุณโอ๊ตสุรศักดิ์โชตินวัฒน์ดารานักแสดงจากช่องเจ็ดสีที่กำลังมีผลงานถ่ายละครเรื่องปล้นลอยฟ้าและเรื่องหุบพญาเสือมาร่วมมอบน้ำกับทางสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยด้วยโดยมีพันตำรวจเอกอำนาจกาหลงผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลสายไหมพันตำรวจโทณัฐนันท์ม่วงงามรองผู้กำกับการสอบสวนสืบสวนสถานีตำรวจนครบาลสายไหมและเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมรับมอบซึ่งทางพันตำรวจเอกอำนาจกาหลงได้กล่าวขอบคุณทางสมาคมผู้สื่อข่าวที่มีมิตรไมตรีนำน้ำดื่มมามอบให้เจ้าหน้าที่ตำรวจในวันนี้ด้านคุณเจริญศักดิ์จิรธัญวรพัฒน์นายกสมาคมผู้สื่อข่าวและช่างภาพประเทศไทยและเป็นบรรณาธิการใหญ่หนังสือพิมพ์อินทรีข่าวกล่าวว่าวันนี้ทางสมาคมผู้สื่อข่าวและช่างภาพประเทศไทยได้ร่วมกับสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยร่วมมอบน้ำดื่มและเจลแอลกอฮอล์ ให้กับสถานีตำรวจนครบาลสายไหมใช้บริการแจกจ่ายประชาชนและเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งเป็นไปตามนโยบายของสองสมาคมที่เร่งนโยบายในการช่วยเหลือข้าราชการทุกหน่วยงานและประชาชนทุกภูมิภาคในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งทางสมาคมได้สั่งน้ำเจลล้างมือและสำรองอาหารแห้งเพื่อแจกจ่ายให้กับผู้ได้รับผลกระทบและทำมาอย่างต่อเนื่องโดยหวังว่าประชาชนจะได้รับการบรรเทาทุกข์ลงบ้าง
นี่เป็นวันดีนะครับที่สมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทย
ท่านรองเข้า
นำน้ำดื่มแล้วก็เจลแอลกอฮอล์มามอบให้ท่านผู้กำกับ ไว้บริการประชาชนนะครับ วันนี้ก็ ท่านผู้กำกับมารับมอบด้วยตนเองนะครับแล้วก็ทีมงานรองนายก สมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยด้วยนะครับ ครับก็ขอบคุณครับที่ผู้กำกับ
นะครับ
รับมอบด้วยตนเอง
ก็ เป็นสมาคมที่ให้ความร่วมมือกับเจ้าเจ้าที่ตำรวจเป็นอย่างดีครับ ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณในการสนับสนุนทุกๆอย่างครับครับ